สวัสดีครับวันนี้มีรถมานำเสนอนะครับ ตัวนี้เป็นรถเข้าใหม่นะครับ เป็นนิวฮอลแลนด์ TS 110นะครับตัวนี้เป็นเกียร์กลางครับ เดิมทีเป็นรถเก่านอกนะครับ จากชอดันช้างนะครับตัวนี้ ดีรถเข้ามาใหม่นะครับเป็นรุ่น ตัวนี้ก็ค่อนข้างหายากนะครับเจอยาก TS 110เกียร์กลางครับ ข้างหน้านิวฮอลแลนด์ครับ รุ่นนี้จะเป็นเทอร์โบในตัวนะครับเทอร์โบเดิมๆจากนอก ให้ดูนะครับ นี่ก็ต่อกรอง โซล่า6x6นะครับต่อกรอง ตักกว่า2ชั้นเลยครับแล้วก็ไปเข้าปั๊มติ๊กอีกชั้นหนึ่งเป็น3ชั้น ครับ ทรงก็โอเคอยู่ครับสวดทรง ฝา ครับเครื่องดีนะครับคันนี้ เครื่องไม่หลวมนะครับ ก็ ถือว่าโอเคครับเครื่องนิ่มดีอยู่ ยางก็พอได้ครับยาง อีกเยอะครับ กระทะล้อสวยครับ กระทะล้อหน้าหลังสวยหมดเลย ครับให้ดู อันนี้เป็นผาน3นะครับพอดีเราใส่แยกมาครับใส่รองรถ ผ่านมากับรถจะเป็นผาน6นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ให้นะครับเป็นผาน6มีกระบอกช่วยยกครับ บางโคนสวยครับบางโคนดามมาให้เรียบร้อยแล้วครับ อย่างแข็งแรงเลย กระบอกช่วยยกพร้อมหูสะโพกซ้ายขวาสวย ครับฝาไฮไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ครับ ถังน้ำมันอยู่หลังครับตัวนี้ จะเป็นเหมือน TS ตัวแรกนะครับ TS 90 ตัวแรกจะเป็นแบบนี้เลย TS เกียร์กลางครับตัวนี้ ตัวนี้ใช้ดีครับ ถ้าล้อสวยครับพอดีไปเลยหล่มมายังไม่ได้ล้างครับ ให้ดูครับ ล้อหน้าก็เลอะโคลนนะครับเลอะ ตมนะครับ นี่เป็นรุ่นตรงรุ่นนะครับเป็นติ๊กไฟฟ้านะครับปั๊มโซล่าติ๊กไฟฟ้านะครับเป็น ปั๊มติ๊ก ปั๊มเชื้อเพลิงก็จะเป็นปั๊มลายครับลายสกอตที่เขาเรียกกัน ตัวนี้จะเป็น DP 200นะครับที่เขาเรียกกัน ถ้าเป็นปั๊มกลมเรียบธรรมดาก็จะนั่นก็เรียก DPS นะครับ ผิดถูกก็ขออภัยด้วยครับ เครื่องดีครับเครื่องไม่หลวมนะครับ ไม่กินน้ำมันเครื่องนะครับเครื่อง ข้างหน้าก็สวยครับไม่เยิ้มไม่ซึมนะครับ แต่ก็มีหลวมนิดๆหน่อยๆครับ ไม่ได้หลวมเยอะครับ รถตามสภาพเพิ่งมาครับ ถือว่าโอเคนะครับสภาพประมาณนี้ ชุดคานไม่มีดหน้าเป็นแคงหลีครับ8 ฟุต ตัวนี้เป็นยังเป็นตานิวนะครับตัวนี้เป็น P98 ปั๊มขาวคันนี้เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับเป็นของเทห้าง CH ครับตัวนี้ ก็ ถือว่าโอเคนะครับ แท่นนั่งบังโคลนก็เดิมๆอยู่ครับเกียร์เข้าได้ครับไม่มีหอนครับไม่มีหลุด ลองทำงานดูแล้วครับ เดี๋ยวจะตัดต่อคลิปให้ดูครับต่อเนื่อง ตัวนี้ก็เป็น รถเก่านอกครับเดิมทีเป็นรถเก่านอก ให้ดูข้างขวาครับมุมขวา เป็นมีด8 ฟุตครับพร้อมเขี้ยว ครับกองเปียกแบตเตอรี่ มีแห้งในตัวนะครับตัวนี้มีกองแห้ง มีด8 ฟุตนะครับ ให้ดู รุ่นนี้จะเป็นติ๊กไฟฟ้านะครับ ก็ค่อนข้างเจอยากนะครับรุ่นนี้ถ้า ตามสภาพก็ถือว่าโอเคนะครับพร้อมใช้งานอยู่ ลูกค้าไปใช้งานได้เลยครับเพราะรถเจ้าของเก่าก็ใช้งานอยู่ปกตินะครับ ก็อาจจะมี พวกกระจังหน้า ด้านล่างนะครับต้องไปแต่งใหม่ ครับถ้าตามสภาพนะครับแต่ว่าต้องเก็บอะไรบ้างถ้าถามว่าเก็บไหมก็ไม่ได้เก็บอะไรมากมายครับ รั่วซึมก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับ รั่วซึมก็มีไอ้ซีลไตหมูครับกันหยดนิดหน่อยเป็นคราบน้ำมันครับไม่ได้หยดลงพื้นท่วม แล้วก็ซีลกระบอกเลี้ยวฝั่งขวานะครับมีซึมนิดหน่อย ตามสภาพถ้าให้เราเก็บก็เก็บได้ครับ ตัวนี้ก็เปิดที่ ราคาที่ตั้งไว้นะครับต่อรอง 690,000 ครับ 690,000 บาทต่อรอง เล่มทะเบียนพร้อมนะครับ หรือจะให้เราเช็คใหม่ทั้งคันก็ได้ครับราคาอีกราคาหนึ่ง เช็คใหม่ตกแต่งใหม่ทั้งคันนะครับ ยางใหม่สีเส้นทำสีใหม่เช็คเครื่องเกียร์ท้ายใหม่หมดนะครับคันหน้าเช็คใหม่หมด ระบบไฮดรอลิกหลังคาใหม่ท่อไอเสียใหม่ตกแต่งพร้อมใช้งานนะครับถ้าเป็นสเปคแบบ เต็มร้อยเราก็ทำให้ได้ครับลูกค้าสั่งจองได้ครับ ตัวนี้ถ้าทำออกมาก็สวยนะครับ body ทรงส่วนทรงอย่างเดิมอยู่ ครับคันนี้ ก็ออกมาจากชอด่านช้างนะครับ ครับสติกเกอร์เลือนแล้วครับจางแล้วครับ หนองมะค่าโมงด่านช้างสุพรรณนะครับ คันนี้ก็ออกจากชอด่านช้างครับ เทอร์โบเดิมๆนะครับเทอร์โบเป็นเทอร์โบเดิมเล็กจาก ติดรถมาเลยครับ พอดีโช้คฝากระโปรงมันตายครับยกมันจะลำบากหน่อย ยกไม่สะดวก ยกให้ดูครับ นี่ครับ เป็นเทอร์โบเดิมนะครับเทอร์โบจะเล็กครับไม่ใหญ่เหมือนเทอร์โบซิ่ง มีกรองแห้งในตัวครับไดชาร์จเพิ่งใหม่เปลี่ยนมาใหม่ครับไดชาร์จ ไดสตาร์ทเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับ เทอร์โบเดิมๆนะครับ อาจจะมีเปลี่ยนโครงแล้วครับโครงเดิมอาจจะใหญ่กว่านี้ เน้นใช้งานครับตัวนี้ ถ้าเราบิวใหม่เราก็จะเปลี่ยนตะแกรงให้ใหม่หมดนะครับ ชุดไฟหน้ามีพร้อมนะครับแต่งทำให้ใหม่หมดเลย นะครับคันใบมีด ก็แต่งให้ใหม่นะครับคันพวกป่าใบมีดก็เปลี่ยน ใบม้วนให้ใหม่ครับถ้าโครงดีอยู่ หรือถ้าไม่ดีเราก็เปลี่ยนยกชุดเลยครับ เรามีของใหม่อยู่ นะครับถ้าเป็นราคาบิวก็ตก800,000 กว่าครับ เพราะว่าเราต้องลงทุนนะครับเปลี่ยนยางเช็คทั้งคันนะครับมันต้องลงทุนเยอะ ถ้าราคาตามสภาพก็690,000ครับ เอาไปใช้เอาไปแต่งเองนะครับถ้าไม่ซีเรียสนะครับ ถ้าลูกค้าไม่ซีเรียสเอาไปใช้งานได้เลยครับ เก็บนิดหน่อยครับ สีสวยงามก็อาจจะยังไม่ต้องทำก็ได้ แต่เน้นใช้งานจริงๆ ประมาณนี้ครับให้ดู เดี๋ยวให้ฟังเสียงนะครับ ระบบไฮดรอลิกก็เร็วครับเพราะว่าปั๊มขาวใหม่ พวงมาลัยก็เบานะครับพวงมาลัย ครับ PTO ใช้ได้หมดนะครับ สตาร์ทให้ฟัง เสียงก็นิ่มดีนะครับเครื่องนิ่มดี เสียงโบก็บีดหน่อยครับเพราะว่าโบไม่ใช่โบซิ่ง อาจจะวิดไม่ออกแรงมากครับ ให้ดูนะครับระบบ เครื่องนิ่มนะครับ เครื่องนิ่มนะครับไม่ออกไอนะครับ ไม่มีไอนะครับ ถ้าเครื่องหลวมแรงจะออกเยอะเลยครับควัน เฟืองกะลาก็ไม่หอนนะครับตัวนี้ เฟืองกะลาไม่หอนนะครับเงียบดีครับ ปั๊มขาวเร็วนะครับไม่ต้องเบิ้ลนะครับช่วย ขึ้นดีเลยครับ นี่ขนาดมีกระบอกช่วยยกนะครับถ้าไม่มีกระบอกก็จะเร็วกว่านี้ครับ กระบอกช่วยยกมันขวางอยู่ครับ ครับประมาณนี้ครับ ดับก็ดับสวิตช์เดิมๆนะครับเพราะตัวนี้เป็นติ๊กไฟฟ้า เนี่ยก็ดับก็เงียบดีครับคันนี้ เป็นติ๊กไฟฟ้าครับตัวนี้จะดับสวิตช์จะดับดึงดับไม่ได้นะครับรุ่นนี้ เป็นสวิตช์เดิมๆครับโซลินอยด์ ปั๊มรุ่นนี้จะไม่มีดึงดับนะครับ ต้องดับสวิตช์อย่างเดียว แรงครับปั๊มลายตัวนี้แรงแรงกว่าปั๊มกลมเรียวธรรมดา ก็ตามสภาพก็ถือว่าพร้อมใช้นะครับไม่ได้เก็บอะไรมากมายครับ ถ้าลูกค้าด่วนใช้งานก็ เอาไปใช้งานได้เลยครับ ก็นำเสนอนะครับคันนี้ถ้าจะให้เราบิวสวยๆก็ทำได้ครับ สั่งจองเข้ามาได้ครับตัวนี้รถพร้อมเลย นะครับ โอเคครับถ้าชอบก็ สอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์โทรนะครับ 089-720-0943 นะครับเบอร์นี้ ย้ำอีกรอบนะครับเบอร์โทร 089-720-0943 นะครับเบอร์นี้จะขึ้นไลน์ ID เป็น ID หมายเลขโทรศัพท์นะครับไม่ใช่ ID แอดเป็นหมายเลขโทรศัพท์นะครับเพิ่มมาจะขึ้นเลย ครับ สอบถามเข้ามาได้ครับขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้หรือจะเข้ามาทดสอบตัวจริงได้ครับที่อู่ ครับรถเรามีช่วงสงกรานต์เราก็อยู่นะครับไม่ได้หยุดไปไหน ก็อยู่แถวนี้แหละครับไม่ได้ไปไหน ครับ ลูกค้าแวะมาเยี่ยมชมได้ครับ ก็คลิปการทำงานเราจะตัดต่อไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับให้เป็นคลิปต่อเนื่องเพราะเราทดสอบก่อนนั้นนี้แล้วครับ อันนี้มารีวิวตัวรถเปล่าๆให้ดูก่อน นะครับเดี๋ยวจะตัดต่อคลิปการทำงานให้ใส่เป็นคลิปเดียวกันเลย โอเคครับเดี๋ยวฝากติดตามด้วยครับเดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูนะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณสวัสดีครับ